สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรถยนต์ เจ็ด ที่นั่งนะคะ รถครอบครัวที่นิยมมากที่สุด ISUZU MU-X นะคะ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า Onyx ดี เอ ดี วี ดี Navi สำหรับวันนี้นะคะ ราคาหายไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ ประหยัดมากๆ เป็นชุดแต่ง Onyx แท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ ไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์และ Daytime ไฟตัดหมอกให้พร้อมนะคะ ซุ้มล้อ Onyx เดิมจากโรงงานเลย ล้อโตๆใหญ่ๆ สวยๆ แบบนี้เลยนะคะ ใช้งานยาวๆไปเลยค่ะ อุปกรณ์มีมาให้ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกันสาดและบันไดข้างนะคะนี่ roll bar สวยๆแบบนี้เลยสำหรับส่วนด้านท้ายนี้นะคะ ชุดแต่งเดิมจากโรงงานมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะกันชนท้ายพร้อมเสริมกันรอยด้านนี้มาให้ด้วยนะคะกล้องหลังให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ปูพรมมาให้เลยทั้งคันเลยนะคะ ไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มนะคะ อุปกรณ์ครบนะคะ ช่องเก็บสัมภาระกว้างขวางใหญ่โตนะคะ เหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่มากๆค่ะสำหรับห้องโดยสารตอนหน้านะคะ ตัวเบาะเป็นเบาะหนังแล้วทั้งคันพร้อมปรับไฟฟ้าคนขับด้วยสำหรับตัวเบาะนะคะ เป็นลาย piano black สวยมากๆเลยนะคะพวงมาลัย multifunction พร้อมจอแล้วเรียบร้อยนะแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลเกียร์ออโต้ตัวนี้เป็นเกียร์ ซี วี ที นะคะแอร์แบ็กมาให้จุกๆเลยสำหรับห้องโดยสารตอนหลังนะคะ จอมาให้แล้วเรียบร้อย และแอร์ตอนหลังเราก็มีมาให้นะคะ ตัวเบาะนะคะสามารถพับได้เลย นี่ ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายนะคะสำหรับเครื่องยนต์นะคะแห้งสนิทมากตัวนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า นะคะ ประหยัดได้ไปถึง สิบสี่ กิโลลิตรเลยทีเดียวนะคะ ฝากระโปรงก็เดิมนะคะ นี่มกอะไรยังอยู่ครบนะคะน็อตไม่ขยับแผ่นเพจก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ ไม่มีขยับเลยนะคะน็อตทุกตัวไม่มีรอยไขใดๆนะคะสำหรับ ISUZU MU-X Onyx คันนี้นะคะ ไม่ใช่แค่ประหยัดไป หกแสน กว่าบาทนะคะ วันนี้เอาไปแค่ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เอาไปผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นเองค่ะ คุณยังได้ประกันภัยชั้นหนึ่งและฟรีค่าดำเนินการใช้เงินออกรถแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ สนใจแคปรูปคลิกลิงก์โปรไฟล์ทักหาฝ่ายขายได้เลยค่ะ